สวัสดีค่ะคุณครูทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ข้อสอบ Pre-test แล้วก็ Post-test นะคะ ก็คือข้อสอบก่อนเรียนแล้วก็ข้อสอบหลังเรียนนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับข้อสอบก่อนเรียนและข้อสอบหลังเรียนขอทำความรู้จักเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราจะใช้ในการเรียกกันนะคะ ส่วนแรกอะค่ะก็คือเป็นส่วนที่เราจะเรียกว่าหน่วยการเรียนรู้ ก็คือหน่วยใหญ่ ๆ ที่เป็นตัวครอบคลุมทั้งหน่วยการเรียนรู้เลย อย่างในตัวเนี้ยเราจะยกตัวอย่างในเรื่องของหน่วยสารบริสุทธิ์ เราจะเรียกตัวสารบริสุทธิ์เนี่ยค่ะว่าหน่วยการเรียน แล้วในหน่วยการเรียนนั้นน่ะจะประกอบไปด้วยบทย่อยๆ อย่างเรื่องสารบริสุทธิ์ของเรานี้จะประกอบไปด้วย สาม บทด้วยกันนะคะ ก็คือบทแรกเป็นในบทของธาตุและการใช้ประโยชน์ บทที่ สอง คือธาตุกัมมันตรังสี และบทที่ สาม เป็นเรื่องของสารประกอบและการใช้ประโยชน์ ซึ่งในแต่ละบทนะคะจะประกอบไปด้วยเรื่องย่อยๆ อยู่ภายในนั้น ซึ่งเรื่องย่อยๆ เหล่านั้นนะคะ จะเป็นชื่อเดียวกับชื่อวิดีโอที่อยู่ในระบบเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บทของธาตุและการใช้ประโยชน์จะประกอบไปด้วย สี่ เรื่องด้วยกัน ก็คือเรื่องโครงสร้างภายในอะตอมธาตุสัญลักษณ์ของธาตุและตารางธาตุประเภทและสมบัติของธาตุการใช้ประโยชน์ของธาตุซึ่ง สี่ เรื่องนี้นะคะ จะเป็นชื่อวิดีโอทั้ง สี่ คลิปเลยค่ะ และทีนี้นะคะขั้นตอน flow การใช้งานของเรานะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ของเราอย่างเช่นหน่วยสารบริสุทธิ์เมื่อกี้ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเข้าเรียนคุณครูจะต้องนำน้องๆ เข้าสู่การสอบ Pre-test ก่อน ก็คือการสอบทดสอบก่อนเรียน เพื่อเป็นการวัดความรู้ก่อนที่จะเริ่มต้นก่อนเข้าเรียนนะคะ หลังจากนั้นค่ะพอน้องสอบเสร็จปุ๊บ เราจะให้น้องๆเข้าเรียนคาบห้องคอม สอง คาบต่อ week แล้วก็ตามด้วยห้องเรียนปกติ หนึ่ง คาบต่อ week ก็คือใน หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ จะมีการเข้าเรียนทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน สอง คาบห้องคอมและ หนึ่ง คาบห้องปกติ และหลังจากเรียนครบบทแล้วน้องๆจะต้องมีการทำแบบทดสอบท้ายบทนะคะ และหลังจากทำแบบทดสอบท้ายบทครบทุกบทแล้วเนี่ยน้องๆจะทำการทดสอบ post-test ออนไลน์ก็คือตัวข้อสอบหลังเรียนนะคะ ซึ่งตัวข้อสอบก่อนเรียนและข้อสอบหลังเรียนเนี่ยเราจะมีทั้งหมด สิบ ข้อ แยกแต่ละชุดนะคะ ซึ่งแต่ละชุดเนี่ยใช้เวลาทำไม่นานค่ะ ซึ่งความถี่ในการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือนนะคะ เป็นระยะเวลาไม่นานค่ะ และทีนี้เวลาขั้นตอนคุณครูเข้านะคะ เวลาเข้าสู่ระบบหน้า Anywhere ค่ะ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งตัวบนสุดของเราก็จะเป็นในส่วนของข้อสอบก่อนเรียนก็คือตัว Pre-test นั่นเองค่ะ ซึ่งให้น้องๆทำแบบทดสอบ Pre-test เสร็จแล้ว หลังจากตัว Pre-test ไล่ลงมาค่ะ มันจะเป็นคาบการเรียน ซึ่งหลังตัวคาบการเรียนเนี่ยจะเป็นชื่อบทที่เราใช้ในเมื่อกี้ ถ้าน้องๆคลิกเข้าไปในบทเรียนนั้นจะพบกับวิดีโอย่อยๆ ซึ่งเป็นตัวเรื่องที่น้องๆต้องเรียนนะคะ หลังจากเรียนครบบทแล้วน้องๆก็จะเจอตัวแบบทดสอบท้ายบท หรือก็คือ quiz ท้ายบท หลังจากทำการทดสอบครบทุกบทแล้วนะคะ น้องๆถึงไปทำแบบทดสอบหลังเรียน ซึ่งก็คือตัว post-test ออนไลน์นะคะ โดยการออกข้อสอบ Pre-test และ post-test เนี่ยค่ะ เราจะออกครอบคลุมทุกหน่วยการเรียนรู้เลยนะคะ โดยเน้นบูมในระดับความเข้าใจและนำไปใช้ โดยเน้นที่ความเข้าใจเป็นหลักนะคะ โดยข้อสอบ Pre-test และ Post-test เนี่ยเราจะออกข้อสอบล้อกัน โดยวัดระดับตัวชี้วัดเดียวกันเลเวลเดียวกัน ไม่ได้มีใคร ยากง่ายกว่ากัน ก็คือ Pre-test Post-test เนี่ยไล่ระดับกันนะคะ โดยตัวข้อสอบ Pre-test เนี่ยจุดประสงค์ที่เราทำแบบทดสอบนี้ก็คือเป็นการวัดความรู้พื้นฐานก่อนเรียน เพื่อที่น้องๆจะได้รู้ว่าในหน่วยการเรียนที่เราจะไปเรียนเนี่ยน้องๆยังไม่ได้เรื่องไหน ยังอ่อนเรื่องไหนจะได้ไปเน้นย้ำเรื่องนั้นได้ถูกต้องนะคะ และหลังจากที่เราเรียนครบทั้งหน่วยการเรียนแล้ว เราก็จะมาทำแบบทดสอบ Post-test ก็คือเป็นตัววัดว่าหลังจากเรียนจบทั้งหน่วยการเรียนรู้แล้วเนี่ยเราสามารถทำแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้นี้ได้เข้าใจไหมผ่านเกณฑ์การประเมินหรือเปล่านะคะโอเคค่ะคุณครูและนี่นะคะ คือ flow ในการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและบททดสอบหลังเรียนของเรานะคะ ก็คืออย่างที่ย้ำไปว่าก่อนเริ่มเรียนน้องๆจะต้องเจอกับตัว Pre-test หรือแบบทดสอบออนไลน์นะคะ ก่อนเรียนเรา และหลังจากนั้นเข้าสู่คาบเรียนปกติ เรียนตาม flow ไปในห้องคอมและห้องปกติจนเรียนจบบท จะเจอแบบทดสอบท้ายบท และเมื่อทำแบบทดสอบท้ายบทครบทุกบทแล้ว เราถึงจะไปทำแบบทดสอบหลังเรียน ซึ่งเป็นตัว post test ซึ่งเป็นอันว่าเราจบครบ หนึ่ง หน่วยเป็นตาม full loop ตามนี้นะคะ และถ้าจบตามนี้แล้วขึ้นหน่วยถัดไปก็จะทำในรูปแบบ pattern นี้เช่นเดียวกันไปเรื่อยๆค่ะ